นกแก้วอิเล็กตัสนะครับ
ค่ะ
นกพร้อมผสมพันธุ์ green wing macaw พร้อมผสมพันธุ์นะครับ
ค่ะ
blue and gold macaw นะครับ
ค่ะ
นกพร้อมทำเหมือนกันลูกป้อน Harlequin นะครับ เป็นลูกผสมของอ่าพ่อเป็น
ค่ะ
green wing แม่เป็นอันนี้สี่เดือนแล้วพี่
อ๋อ ยังเชื่องเหรอ
เชื่องครับเชื่อง
อ๋อสี่เดือนตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ยังติดนมอ่ะพี่กินนมไม่เลิกเลย
<laughs> ความน่ารัก
ครับ
<laughs> ไปดูดิไปทำอะไรอ่ะลูกฮะ โอ้ยเล่นใหญ่เลย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยง-ปราณีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นนกแก้ว sun conure นะครับไซส์เริ่มกินเองนะครับ
ค่ะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ
แบบนี้ราคาตัวละ สี่พัน บาทครับ
โอ้โห ขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะ
ขึ้นเยอะครับผมขึ้นขึ้นเอาจริงๆนะพี่ขึ้นเมื่อวานตอนหนึ่งทุ่มครับ
ค่ะ อ่า
<laughs> เมื่อวานคนจีนลงไงแล้วก็ราคามันขึ้นให้ราคากันดี
<laughs> โอ
ครับผม
้ ค่ะ โอ้ ไปไกลแล้วเหมือนกันเนาะซัน
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ แต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม
นี่เข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ คนที่เลี้ยงซันตอนนี้ก็ถือว่าเนาะ
ดีเลยครับตอนนี้
ดีเลยเนาะ
sun crimson green cheek เนี่ยดีหมดเลยครับ
ค่ะ
ยิ่ง blue เนี่ยพวก
ค่ะ
blue อ่ะพี่แซง
โอ้
sun ไปแล้ว
อู้ บูก็แซงซันไปแล้วเหมือนกัน
sun เอ้ blue เข้มแซง sun ไปแล้วครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คืออะไร กินเองกันได้แล้ว
ใช่ครับกินเองได้แล้วครับ
ค่ะ
ป้อนมื้อหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ป้อนหนึ่งมื้อเสริม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ออเดอร์เราก็ยังมีส่งกันเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แต่นกบ้านเราก็ยังพอไหม ยัง ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ
ก็
แต่ก็ยังน้อยบ้างใช่ไหม
ก็มีก็ก็มีกันมาเรื่อยๆครับพี่
ค่ะ
ไม่หมดสักที
<laughs>
<laughs> คนเก็บเขาก็เก็บใช่ไหมพี่เขาไม่ขายออกหมด
เริ่ม อ่า เริ่มเข้าฝนหน้าฝนอย่างนี้แล้วเนี่ย มีผลต่อการออกไข่ของนกหรือว่าอะไรอีกไหม
ใช่ใช่ครับไข่ไข่ราคาแพงขึ้นสงสัยน่าจะหายากขึ้นนะครับไข่
อืม ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ที่นี่ตอนนี้
ไข่ sun แหละครับผมสองพันสองครับ
ใช่ สองพันสอง
ครับ
ค่ะ
ลูกป้อนก็ไปไกลเลยนะพี่ลูกป้อนเนี่ยสามพันละ
อืม โอ้ ถ้าเป็นลูกป้อนนะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็นะ อยู่ที่ความต้องการ พอมีความต้องการเยอะก็จะทำให้ราคาสูงเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าทางร้านก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
red sun cheek นะครับ
ค่ะ
ราคาตอนนี้ก็ตัวละเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
<laughs> มีน้องป่วน เจ็ดพันห้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ในนี้ก็รวมๆกัน อันนี้ก็เป็นพวกตาแดงก
ค่ะ เขาจิกกล้องแล้วจะได้
็ สี่พันห้าร้อยครับ
<laughs> ค่ะ
fallow green fallow แล้วก็ blue เข้มเนี่ย blue เข้มในตัวละห้าพันครับตอนนี้
ค่ะ
blue เข้มห้าพัน
โอ้ ค่ะ บูนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นสีธรรมดาไอ้สีอ่อนนะครับ blue pied blue chin ก็
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่ blue เข้มเนี่ย
อ๋อค่ะ
ห้าพัน แล้วตอนนี้ blue normal blue yellow ครับ
ค่ะ
ห้าพัน
อ่า แล้วถ้า green cheek ธรรมดา
green cheek ธรรมดาก็ พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
สีเขียวธรรมดา พันห้าร้อย
อ่าสีเขียวธรรมดาก็พันห้า
ครับ
ถือว่าตอนนี้ green cheek ก็ราคาแรงอยู่เหมือนกัน
แรงครับผม
ค่ะลูกป้อนมีบ้างไหมตอนเนี้ย
ลูกป้อนไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะ ค่ะ
ลูกป้อน blue ก็แซง sun เหมือนกันนะที่ สามพันห้าร้อย
อ่า
ลูกป้อน blue อ่ะ
โอ้โห
ในเฟซเขาขายกันนะ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
แล้ว
คนที่เลี้ยง sun conure เลี้ยง green cheek เนาะ
ครับขาขึ้นเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะขาขึ้นเลยค่ะแต่มันก็มีบางช่วงที่ราคาไม่ได้สูงอะนะมันก็แล้วแต่นะคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าผมดูแล้วว่ายังทรงตัวอีกนานอ่ะพี่ก็ราคาต้อง
ค่ะ อืม
สามพัน ขึ้นอีกนานพวก blue
ค่ะราคายังแรงอีกนานใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นตระกูล green cheek นะครับพวก
ค่ะ
pineapple yellow side normal นะครับ พวกนี้ก็ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับตอนนี้
นี่ขั้นต่ำนี่ก็คือเริ่มที่พันห้า
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นนกที่กินเองได้แล้วนะนี้
ใช่อันนี้นกโตนะพี่เจ็ดแปดเดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ลูกป้อนก็ไม่เจอเลยอะเนาะ
ลูกป้อนไม่เจอเลยครับ
ค่ะแต่ยังพอมีเข้ามาไหมคะเนี่ยเยอะไหมตอนนี้ยังเข้ามาเยอะไหม
ใช่ครับ มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะแต่ออเดอร์ก็มีเยอะเหมือนกัน
มีตลอดเลยครับผมทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับแล้วก็มีขอบตารวมอยู่ด้วยอันนี้ตัวละ
ค่ะ รวมกัน
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
อันนี้ก็นกพร้อมทำแล้วครับผม
นกพร้อมทำนะ
ใช่ครับ
ค่ะราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ
วันนี้เหลือน้อยแล้วเหลือแต่เขียวครอบแดง
ค่ะ
ใช่ครับ
ปกติก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะแต่วันนี้เหลือน้อย
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกแก้ว cockatiel นะครับอันนี้ก็นกพร้อมทำพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาตอนนี้ก็ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
หนึ่งพันสองร้อย
ใช่ครับ
ทุกสีเหรอคะหรือว่า
ทุกสีเลยครับทุกสีเลย
อ๋อตอนนี้ทุกสีก็คือหนึ่งพันสองร้อย
พันสอง ใช่ครับถ้าพวกดำๆก็ไม่แพงพี่เก้าร้อยพันหนึ่ง
อ่าก็เริ่มต้นที่
normal normal
normal นะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ normal ก็เริ่มต้นที่เก้าร้อยอ้าวแล้วสีขาวล่ะ
ครับ ขาวก็พันสองเท่ากันนะ
อ๋อพันพันสองค่ะแต่ถ้าเป็น
ครับ
normal ธรรมดาก็เก้าร้อย
ใช่ครับเก้าร้อยครับ
ลูกป้อนก็ไม่มีนะ
ลูกป้อนไม่มีเลยครับไม่ลงลูกป้อนเลย
<laughs> ไม่ลงลูกป้อนเลยค่ะแล้วเป็นยังไงอ่ะราคาก็ไม่ได้ขยับอะไรใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้ปกติเลยครับผม
อันนี้ปกตินะค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้วมองนะครับ
ค่ะ
เชื่องเชื่องเลยครับ มองมีหลายราคาครับตามสี
ค่ะ
สีขาวตอนนี้ก็ ตัวละหมื่นห้าครับ
ค่ะ
แล้วก็
<laughs>
อีกตัวหนึ่งก็เป็นโคบอนครับโคบอนหมื่นสองครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
ราคาก็อยู่ที่สีอะนะ
อยู่ที่สี่ครับ
อันนี้ก็กินเองแล้วเนาะป้อนเสริมไหมเนี่ยหรือว่า
กินเองแล้วครับไม่ไม่ป้อนครับผมแต่นกนกเชื่องเลยครับพี่เชื่องทุกตัวเลย
ค่ะกินเอง ค่ะ อ๋อ เชื่องทุกตัว
ครับจับเล่นได้
ค่ะ ลูกป้อนเล็กๆก็ไม่มีเลยนะ
ลูกป้อนเล็กๆหมดครับผมหมด
<laughs> อย่างมองนี่เรามีออเดอร์ส่งออกด้วยไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ดีเหมือนกันพี่ดีมากด้วยมองดีมาก
อ๋อ ค่ะ
ราคาปีนี้ไปไกลกว่าปีที่แล้วเยอะเลยพี่เขียวปีที่แล้วมันอยู่ สี่พันห้าร้อย สี่พัน นะพี่
อ่า ปีนี้ก็
ปีนี้หกพันห้าร้อย แล้ว
โหขึ้นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับฟ้าก็เหยียบ เก้าพัน
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย
ตลาดนกนี่ก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่เนาะตอนนี้
ไปได้ดีครับตอนนี้
ค่ะ คนเลี้ยงนกก็เป็นอาชีพกันได้เลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นสี blue pallid blue opaline แล้วก็
ค่ะ
green opaline นะครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับทั้งสามตัวเลยครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยครับผม
ค่ะ <laughs>
นี่ก็สีหวานๆนะพี่
ค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสี่เดือนครับ
สี่เดือน ยังเชื่องเนาะ
เชื่องทุกตัวเลยครับผม
ค่ะ โอ้ดูสิเนี่ยจะเข้าหาอย่างเดียว มีการไปจิกกล้องแล้ว <laughs> มีตัวป่วนป่วนค่ะ
อืม
<laughs> นี่
<laughs>
<laughs> มองเขาก็น่ารักนะ
มองน่ารักครับผม
ใสสี่เดือนนี่กำลังฝึกพูดได้ไหมเนี่ย สอนได้ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ครับกำลังฝึกพูดเลยครับพี่
ค่ะ อุ้ยอุ้ยดูพี่ มีตัวป่วนไปเกาะจิกกล้องใหญ่เลยเนี่ยนะ
อืม เข้าหาคน
<laughs> อ่า <laughs> มากันใหญ่เลยตอนนี้
สี green normal นะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีเป็น dark green อยู่ตัวหนึ่ง
Dark green คือตัวนี้ปะ
ใช่ครับเขียวเข้มครับ
อ่า เขียวเข้ม
อันนี้ราคาก็อันนี้ตัวละ แปดพันห้าร้อย อันนี้ตัวละ
ค่ะ
เจ็ดพัน ครับสีเขียวเจ็ดพัน
ค่ะ โห นี่ก็เริ่มต้นที่เจ็ดพันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มต้น เจ็ดพัน
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่อันเนี้ย
สี่เดือนเหมือนกันครับผมนกนกชุดนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยครับผม
สี่เดือน อ๋อ ประมาณสี่เดือน
ครับ
ค่ะ กินเองได้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ รับไปนี่กำลังเชื่องแล้วก็ฝึกพูดได้แล้วนะ
ใช่ครับไม่ต้องป้อนด้วยพี่เอาไปเล่นได้เลยให้ข้าวให้น้ำอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัสนะครับ
ค่ะ
นกพร้อมผสมพันธุ์
ค่ะ
อันนี้ราคาก็คู่ละ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
อันนี้เป็นคู่กันเลยนะจับคู่ไว้แล้ว
เป็นคู่ครับ ใช่ครับ
แยกไหมอะหรือว่า
อันนี้ ไม่ได้แยกครับผมขายยกคู่เลยครับ
ไม่แยกนะเพราะว่า ค่ะ กินใหญ่เลยนี่กินโชว์เลยลูกข้าวโพดติดปากเต็มเลย
ครับ
ลูกป้อนมีเข้ามาไหมคะตอนนี้
ลูกป้อนไม่มีเลยครับผม
ค่ะ มีแต่ประมาณไซส์นี้
ใช่ครับ
แต่ว่าท่านใดที่ยังหาลูกป้อนนี่ทางร้านพอหาได้ไหมคะ
ได้ครับหาได้นะครับ
ค่ะ ก็สั่งจองกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกป้อนตอนนี้ก็คู่ละสองหมื่นประมาณสองหมื่น
คู่ละใช่ไหม
ใช่ครับ จะไปแพงกับตัวเมีย
ค่ะ
ตัวผู้ไม่เท่าไหร่
อืม เพศเพศเมียจะราคาสูงกว่า
ใช่ครับ
เพศเมียจะมีน้อยกว่าเหรอคะ หรือว่า
ใช่ครับ ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อ ออกมาจะได้ตัวผู้เยอะ
ใช่ครับ
เพศเมียก็เลยจะมีน้อยกว่า
ใช่ครับ
ก็จะทำให้ราคาเขาสูงกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
และสีสันก็สวยกว่าด้วยพี่ตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น green wing macaw พร้อมผสมพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ราคาก็ตอนนี้
พร้อมผสมพันธุ์
คู่ละแสนห้าครับ
ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น
ใช่ครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองได้นิดหน่อยครับผม ตอนนี้นะพี่นกแก้วมาคอนะ
<laughs> ค่ะ
ผมคาดว่ามีมีมีเกณฑ์ว่าราคาจะดีขึ้นอีกแล้วพี่
อ่า
ใช่ครับจะดีขึ้นก็มีออเดอร์ไปจีนกันเยอะอีกแล้วพี่
อ่า ค่ะ เรามีกี่คู่อะตอนนี้อะ
ตอนนี้มีอยู่แปดคู่พี่แปดคู่
โอ้ มีอยู่แปดคู่
ครับ
ค่ะ อันนี้คู่นี้ล่ะ พร้อมผสมพันธุ์ไหม
ใช่ครับ นกพร้อมนกพร้อมผสมพันธุ์
อายุเท่าไหร่อะเนี่ย
เจ็ดแปดปีพี่
อ๋อ เจ็ดแปดปีแล้ว
ครับ
มีบางตัวพูดได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เขาไม่พูดให้เราฟังอะแต่มีบางตัวที่เขาจะเริ่มพูดได้แล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นกนิ่งๆเลย
นะ <laughs> อันนี้ก็รับไปก็เตรียมได้ลูก
ใช่ครับ แต่อาจจะทำยากหน่อยนะพี่แต่ก็ทำได้มีคนทำได้แล้ว
ค่ะ อ่า
ประเทศไทยทำได้เยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น blue and gold macaw นะครับ
ค่ะ
นกพร้อมทำเหมือนกัน อันนี้นกห้าปี
อ่า ค่ะ พร้อมทำ
อันนี้ราคาก็คู่ละแสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เสียงเขาดังนะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีประมาณกี่คู่มาคอ
มาคอ blue ก็มีอยู่ห้าคู่ครับ
อ๋อ มีเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นไซส์นี้หมดเลยเหรอคะ
ห้าคู่
หรือว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
นกสี่ห้าปีห้าหกปี
ค่ะ
เนี่ยนกนกนิ่งๆเลยครับผม
ค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งคู่นะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ พูดได้ไหม
ไม่ไม่พูดไม่ไม่พูด
ไม่พูดแล้วเนาะ
ใช่ครับ แต่ถ้าคู่ไหนที่โตจากลูกป้อนก็มีพูดครับผมแต่เนี้ยเป็นนกป่าเก่า
ค่ะ อ่า แต่ก็มีพูด ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือนำเข้ามา
นำเข้ามาครับ
แต่แต่เริ่มนิ่งแล้วใช่ไหมคะนี้
นิ่งแล้วเพราะอยู่บ้านเรามาก็สองปีแล้วครับผม
ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งแสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกป้อน ฮาราควีนนะครับเป็นลูกผสมของอ่าพ่อเป็น
ค่ะ
Green Wing แม่เป็น Blue Gold ครับ
อ๋อ
ได้ลูกมาก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะพี่จริงๆใหญ่กว่า Blue Gold หน่อยนึง
ค่ะ
ใช่เกือบเท่า Green Wing เลยอันนี้สีสวย
ค่ะ
หลังเขาจะเหลือบเขียว หน้าท้องเขาสีส้มครับ
อ่า
หน้าท้องสีส้ม
อายุเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าสิบห้าวันครับ
โอ้แล้วในส่วนของราคาล่ะจะจะแรงไหมอันเนี้ย
ห้าสิบห้าวัน อันนี้ก็แสนเดียวครับผม
อ๋อถ้าถ้าไซส์นี้นะ
ใช่ครับ
แล้วถ้านกโตอ่ะจะจะ
นกโตก็แสนหมื่นแสนสองนกนกประมาณหลักเดือนนะพี่แต่ถ้าอายุเยอะก็แพงกว่านี้
อ่า ค่ะ
แต่ถ้านกเชื่องนกหลักเดือนก็แสนหมื่นแสนสองครับ
แต่เรายังไม่ได้ทราบเพศใช่ไหมหรือว่าเช็คแล้ว
ตัวเมียครับ
อ๋อเช็คแล้ว
ครับ
พร้อมใบเช็คเพศใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เขาจะไปเข้ากับอะไรได้บ้างเนี่ย
เข้าเข้าได้หมดเลยพี่ในตระกูลมาคอใช่ครับ
เข้าได้หมดเลยใช่ไหมตระกูลมาคอใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นกระตั้วมอลลักคันนะครับ
ค่ะ
นี่นกพร้อมทำ
ค่ะ
ราคาก็คู่ละแปดหมื่นครับ
คู่ละแปดหมื่น
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคู่กันแล้วนะ
ใช่ครับ
โตพร้อมทำ
ใช่ครับพร้อมทำนกห้าหกปีครับ
ค่ะ อ่า
ถ้าถ้าออกแดดจะเห็นชัดเลยว่าตาเขาแดงพี่แต่อยู่
อ่า แต่ตอนนี้มองไม่ค่อยชัด
อยู่ในนี้ดูไม่มองไม่มองไม่ชัด
ค่ะ บางตัวก็นิ่งนะเนี่ย ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยนิ่งมากเลย
ใช่
แต่ตัวหนึ่งไม่ค่อยนิ่งค่ะ
นิ่งนิ่ง ครับ
<laughs> ไปไหนแล้วลูก ค่ะ ทางร้านมีเยอะไหมตอนนี้กระตั้ว
กระตั้วมีแค่คู่เดียวครับผม
อ่า แต่ยังพอมีเข้ามาอีกไหม
ใช่ครับเนี่ยขายมาคอหมดละเดี๋ยวกระตั้วเข้าแทน
อ่า เดี๋ยวกระท่านใดที่สนใจกระตั้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอ่าสกังนะครับ
สกัง
สกังชุดนี้น่ารักเลยเชื่องเชื่อง
เยอะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัดต่อมหมดแล้วนะครับผม
ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ ไม่เหม็นแล้วนะ
ใช่ก็ยังมีนิดหน่อยครับแต่ว่าจะไม่จะไม่เหม็นเหมือน
อ๋อมีนิดหน่อย ค่ะ
ธรรมดา
ลาป้า
ถ้าราคาไอแชมเปญเนี่ยพี่
อ่า
คู่ละห้าหมื่น
ค่ะ
คู่ละห้าหมื่นแล้วก็ ถ้าเป็นพวก normal ก็ สี่หมื่นห้า
อ๋อ
ครับ
สีต่างกันราคาก็ต่างกัน
albino albino ขาวตาแดงก็ห้าหมื่นห้าครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่นะ
อันนี้สี่เดือนนะนี่ก็เป็นสี albino นะครับขาวตาแดงนะครับ
ค่ะ อันนี้จะราคาแพงสุดไหม
อันนี้ห้าหมื่นห้าครับใช่อันนี้แพงสุด
อ่า ค่ะ
ครับ
เขาจะ
เลี้ยงง่ายนะพี่อันนี้กินกล้วยกินอาหารแมว
อ่า ค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นสัตว์อะไรนะ หากินกลางคืน
ใช่สัตว์หากินกลางคืนกลางวันนอนกลางคืนวิ่งครับ
นอนกลางวัน <laughs> โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งหลับแล้วเนี่ยกำลังตื่นละ โอ้ยโดนแกล้งตื่นแล้วค่ะ
ครับ
มีให้เลือกเยอะเลยนะวันนี้มีกี่คู่นะทั้งหมดที่ร้านตอนนี้เยอะอยู่เนาะ
มีให้เลือกเยอะครับ ใช่เจ็ดแปดคู่
ประมาณเจ็ดแปดคู่นะ
ครับ
ค่ะ
มีอีกนะครับ มีอีก
มีอีกนะมียังมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ใช่สั่งกันมาได้ใช้เยอะก็สั่งมาได้ตอนนี้มันหน้าเพาะอยู่พี่หน้าเพาะก็จีนก็ใช้เยอะ พวกสัตว์สี่เท้าหลายๆตัวจีนเขาก็ใช้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อมันสามารถที่จะตลาดไปได้อะนะ
มีตลาดไปได้ ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็น prairie dog นะครับ
Prairie dog
ใช่ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งได้นะครับ
ค่ะ
ตัวละหกพันห้า
ค่ะ ไซส์ไหนอะถ้าหกพันห้า
ก็ไซส์นี้แล้วก็เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งครับผมหกพันห้า
ค่ะ อ่าแต่แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ขาย
ไอตัวนี้ตัวโชว์ครับผม
<laughs> ตัวโชว์ค่ะโอ้ยดูดิโอ้ย
ครับ <laughs>
โอ้
มันน่ารักครับ
ยอะไรอะลูกฮะโชว์อะไรคะฮะ present อะไรลูกเอามาแล
อืม้
วค่ะอายุเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ครับ ไอตัวนี้เจ็ดแปดเดือนแล้วครับผม
อ๋อเจ็ดแปดเดือน
ครับ
ค่ะเชื่องไหม
เชื่องครับผมเชื่องมาก
เชื่องค่ะโอ้โหถ้าขายประมาณเท่าไหร่นะไซส์นี้อ้วนขนาดนี้นะ <laughs> แต่ว่าทางร้านไม่ได้ขายนะโอ้ดูสิ
อันนี้ใช่ ใช่เพราะความน่ารักเลยขายไม่ลงครับ
อ้าวขายไม่ลงความน่ารัก <laughs> โอ้ยดูดิไปทำไมอ่ะลูกฮะโอ้ยเล่นใหญ่เลย
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็น meerkat นะครับ
ค่ะ
meerkat ก็มีไซส์ลูกขายนะครับ
ค่ะ
ตัวผู้ก็เก้าพันตัวเมียหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะ
ลูกไซส์สองเดือนมีขายครับ
อ่าสองเดือนนะที่แจ้งราคาไปเมื่อสักครู่
ครับ
มีเยอะไหมตอนนี้ก็ยังพอมีใช่ไหม
มีเยอะครับผม อันนี้ที่บ้านเพาะเองครับ
ค่ะ
ที่บ้านมีประมาณยี่สิบตัวยังอยู่อยู่ในในรัง
อ่า ค่ะ
มีเยอะเลย
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นแรคคูนนะครับ
ค่ะ
อันนี้สี normal ราคาตัวผู้สามหมื่น
ค่ะ
ตัวเมียสามหมื่นห้าครับครับผม
<laughs> มีกี่สีและคุณ
แรคคูนก็มีหลักๆก็สามสีอะครับ normal
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แชมเปญแล้วก็ albino
อ๋อ
ครับผม
แชมเปญก็อามินอะไรแพงสุดนะ
albino ครับ
อามิโน่
เป็นขาวตาแดง
ขาวตาแดง
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็สีลักษณะเดียวกับสกังค์เลย
อ่า
อ่า normal ก็เป็นสีดำๆอันนี้สี่เดือนแล้วพี่
<laughs> อายุเท่าไหร่เนี่ย อ๋อยังเชื่องเหรอ
เชื่องครับเชื่อง
อ๋อสี่เดือนตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ยังติดนมอ่ะพี่กินนมไม่เลิกเลย
<laughs> โอ้ยยังกินนมเหรอลูก
ใช่ครับ
เออไปเล่นกับตัวข้างล่างแล้วตอนนี้ไม่โชว์หน้าแล้วจะไปเล่นกัน
อืม
ค่ะอ๋อสี่เดือนยังกินนม
ครับ
แล้วยังไงอะอาหารหลักเขาคืออะไรคะเนี่ย
อาหารหลักก็ผลไม้ครับเป็นกล้วยแล้วก็อาหารแมว
ค่ะ อ่า
อาหาร หมาพวกนี้ครับ
<laughs> เออดูดิจะไปเล่นอย่างเดียวเลยแต่อันนี้ขายไหมอะ
ขายครับผมผู้สามหมื่นเมียสามหมื่นห้าครับ
ราคาเท่าไหร่ ค่ะผู้สามหมื่น
ใช่ครับ
เมียสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอ่าสีแชมเปญนะครับ
ค่ะโหตัวใหญ่นะอันนี้
ใช่ครับสีแชมเปญอันนี้
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สองเดือนจะสามเดือนครับผม
โอ้สองจะสามเดือนก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
อันนี้ก็คู่ละเก้าหมื่นห้าครับ
ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปาณีก็จะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยครับ
ค่ะเปิดทุกวันนะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับผม
ค่ะร้านก็จะอยู่ในโซนของตลาดศรีสมรัตน์เนาะ
ใช่ครับโซนตลาดศรีสมรัตน์
ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงถ้าถ้าโซนตรงนู้นก็จะเป็นพระพรหมนะคะ
ใช่ดูศาลพระพรหมแล้วก็ดูมามันจะเป็นร้านที่สีขาวๆอะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะสองร้านติดกันเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จะอยู่ตรงโซนที่เป็นไฟไหม้เก่าเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังทุบตึกนะอันนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
รื้อถอนครับผมน่าจะใช้เวลาเดือนหนึ่งน่าจะเสร็จ
ค่ะ อ่าทางร้านก็เปิดทุกวันนะคะ
ใช่ครับเปิดทุกวันครับ
ค่ะ อ่ามีอุปกรณ์
มีหมดเลยครับเอาอาหารมีหมดเข้ามาได้เลย
ค่ะ ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
จัดส่งได้ครับผม
ค่ะเพจนี่ก็คือศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปาณีเลยไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย